안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเพลง B-side จาก Girl Group ใน Generation ที่ สี่ กันนะครับ สาม อันดับเพลง B-side จาก Girl Group GEN สี่ ที่มียอดสตรีมสูงที่สุดใน Spotify ตอนนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเพลงจาก Girl Group GEN สี่ ที่เป็นเพลง B-side เนี่ยจะมีเพลงไหนกันบ้าง สาม อันดับที่มียอดสตรีมเนี่ยมากที่สุดบน Spotify นะครับเริ่มกันเลยที่อันดับที่สามนะครับนั่นก็คือเพลง Shoot ของ itzy นั่นเองนะครับเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลง B-side ที่ดีมากๆแล้วก็ปังมากๆเลยแฟนๆเนี่ยชอบกันมากๆเลยนะครับจากอัลบั้ม Guess Who นั่นเอง itzy ของเราเนี่ยก็ส่งเพลง B-side อีกหนึ่งเพลงนะครับเข้ามาชิงอันดับในครั้งนี้ ซึ่งยอดเนี่ยก็สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับยอดสตรีมเนี่ยมากถึง สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหกสตรีมมิ่งบน Spotify มาเป็นอันดับที่สามเลยนะครับอันดับต่อไปอันดับที่สองก็คือเพลง My Bag จาก (G)I-DLE นั่นเองนะครับ Let's Five Dive Must My Bag My Bag นะครับมียอดสตรีมเนี่ยบน Spotify สูงถึง สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับเลขสวยมากๆเลย สี่เจ็ดเจ็ดสองสามสองเจ็ดสาม นะครับใครที่จะเตรียมตัวซื้อหวยในงวดต่อไปเนี่ยลองนำเอาตัวเลขของเพลง My Bag ไปก็ได้นะครับเผื่อว่าจะได้เงินเนี่ยกลับเข้ากระเป๋านั่นเอง My Bag ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ดังมากๆหยิกหลังเพลง title อยู่เหมือนกันชาวเน็ตเกาหลีชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยชื่นชอบเพลงนี้กันมากๆเลยนะครับเป็นเพลงที่ปังมากๆอีกหนึ่งเพลงเลยของ (G)I-DLE ในอัลบั้มนี้นะครับอันดับที่สามแล้วก็อันดับที่สองมาแล้วอันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่หนึ่งเป็นเพลงของ aespa นั่นเองนะครับนั่นก็คือ illusion หรือว่าที่แฟนๆชาวไทยเรียกกันว่าน้องสวบนั่นเองนะครับเพลงนี้เนี่ยก็มียอดสตรีมสูงถึง สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง สตรีมมิ่งบน Spotify สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นเพลง B-side ของ Girl Group Generation ที่สี่ที่มียอดสตรีมมิ่งเนี่ยสูงที่สุดบน Spotify ตอนนี้เลยนะครับยอดสตรีมเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านหรือว่า สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง สตรีมมิ่งนั่นเองเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลง B-side ของ aespa นะครับที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบมากๆแล้วก็บอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยดีมากๆแล้วก็ดีพอที่จะเป็นเพลง title ด้วยซ้ำเผลอๆเนี่ยแฟนๆบางคนบอกว่าถ้านำเพลงนี้มาใช้เป็นเพลง title หลักเนี่ยอาจจะปังมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าด้วยความที่มีเนื้อเรื่องสานต่อกันมาตั้งแต่เพลงแรกมาจนถึงเพลงล่าสุดนี้นะครับ aespa กับเพลง Girls เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพลงที่เหมาะมากๆแล้วกับการสานต่อความปังแล้วก็สานต่อเรื่องราวของกวางยา Black Mamba ต่างๆนะครับไม่ว่ายังไงก็ตาม Illusion เนี่ยก็ดังในทางของ Illusion นะครับรวมไปถึง สาม อันดับในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Illusion My Bag แล้วก็ Shoot นะครับสามเพลงนี้เป็นเพลง B-side ที่เตรียมตัวเนี่ยหยิกหลังเพลง title หลักของแต่ละคนแต่ละวงมากๆเลยใครที่ชื่นชอบสามเพลงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Illusion ของ aespa My Bag จาก (G)I-DLE แล้วก็ Shoot จาก itzy นะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าชอบเพลงนี้กันมากแค่ไหนฟังบ่อยกว่าเพลง title หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Girl Group จาก Generation ที่สี่ ในสตรีมมิ่งของ Spotify กันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้งสามอันดับทั้งสามวงกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP ด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.